สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันในรายการ ไอ เอ็น เอ็น โฟกัส เศรษฐกิจนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวของการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ หลังจากที่ได้ผู้ว่าคนใหม่เข้ามาดำรงตำแหน่งค่ะ วันนี้เราจะพาไปติดตามนะคะ ว่าการรถไฟมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง หรือว่าในส่วนของผู้ว่าคนใหม่ที่เข้ามารับตำแหน่งนะคะ ถือว่าเข้ามารับตำแหน่งได้ประมาณ สี่ เดือนกว่านั้น มีการตั้งเป้าหมายในการทำงานที่จะขับเคลื่อนองค์กรอย่างไรบ้างค่ะซึ่งนะคะท่านนิรุตมณีพันธ์นะคะ ถือว่าเป็นผู้ว่าการรถไฟคนใหม่ค่ะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะ แล้วก็ระบุถึงนโยบายในการทำงานที่จะขับเคลื่อนองค์กรต่อจากนี้ว่าจะทำอย่างไรบ้างนะคะ ท่านเองบอกว่า ท่านตั้งเป้าหมายไว้ สาม เป้าหมายหลักค่ะ ในการที่จะขับเคลื่อนองค์กรให้มีการพัฒนาไปรอบด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริการ และก็การทำงานของพนักงาน หรือว่าการขับเคลื่อนองค์กรเองนะคะสามเป้าหมายหลักมีอะไรบ้างนะคะ คือ หนึ่ง ค่ะ เรื่องของการปรับกระบวนการทำงานนะคะ โดยรฟท.จะต้องหารายได้และกำไรให้มากขึ้น เพื่อให้การบริการของประชาชนนั้นนะคะ มีคุณภาพควบคู่ไปกับการคาดหวังว่าการสร้างรายได้และการดูแลองค์กรนั้นจะไม่เป็นภาระของภาครัฐอีกต่อไปนะคะ อย่างที่สองค่ะ ในเรื่องของการวางแพลตฟอร์มใหม่ให้กับการรถไฟ โดยเฉพาะเครื่องไม้เครื่องมือในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของบุคลากรนะคะ ที่จะต้องปรับตัวนะคะ หลังจากนี้เพื่อให้ทันต่อการแข่งขันแล้วก็เพิ่ม อ่า เขาเรียกว่าความสามารถในการแข่งขันของการรถไฟให้เทียบเท่ากับระดับนะคะ สากลหรือว่านะคะให้เป็นที่ยอมรับนั่นเองค่ะ ส่วนกรณีในอนาคตจะมีการเปิดให้เอกชนนะคะ เข้ามาร่วมบริหารจัดการเรื่องของการเข้ามาเดินรถหรือว่าการให้เช่าขบวนรถหรืออย่างไรนั้น หรือว่าการใช้ระบบรางนะคะ ก็ถือเป็นเรื่องของอนาคตแต่ขณะนี้นะคะ ท่านเองบอกว่ารฟท.นั้นจะต้องเริ่มมีการที่จะปรับตัวแล้วเพื่อให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตหรือว่ายุคสมัยในปัจจุบันนะคะ และประเด็นสุดท้ายนะคะ หลักสุดท้ายเลยที่ท่านผู้ว่าได้วางไว้ก็คือการรถไฟจะต้องหารายได้ให้มากขึ้นโดยกระจายธุรกิจนะคะ ไปยังการขนส่งสินค้าและพัสดุ เนื่องจากนะคะ การขนส่งสินค้าและพัสดุนั้นนะคะ มีโอกาสที่จะมีการสร้างรายได้เพิ่มนะคะ ดีกว่าการขนส่งผู้โดยสารนะคะ แล้วก็อีกทั้งปัจจุบันนั้นยังมีโอกาสในกลุ่มธุรกิจนี้เกิดขึ้นอีกมากมาย ท่านก็เลยมองว่าในเรื่องของการขนส่งสินค้านั้นน่าจะเป็นโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มให้กับรถไฟได้อีกทางหนึ่งนะคะอย่างไรก็ตามค่ะ จากเป้าหมายการเพิ่มรายได้การขนส่งสินค้าและพัสดุนั้นนะคะ การรถไฟเองค่ะ ก็มีแผนที่จะจัดหารถโบกี้นะคะ เพื่อเข้ามาบรรทุกสินค้าหรือว่าแคร่จำนวน เก้า ร้อยหกสิบห้า คันนะคะ เพื่อนำมาให้บริการขนส่งสินค้าผ่านตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งเราก็จะเห็นอยู่ในปัจจุบันอยู่แล้วนะคะ ว่าการรถไฟนั้นนะคะ มีการขนส่งสินค้าผ่านตู้คอนเทนเนอร์ แต่ว่าปัจจุบันนั้นนะคะ อาจจะยังไม่เพียงพอหรือว่ารถนั้นมีขบวนที่เก่านะคะ ซึ่งการรถไฟเองก็จะจัดหาเข้ามาให้เพียงพอแล้วก็พัฒนาในเรื่องของการให้บริการด้วย ก็ถือว่าเป็นการขยายการตลาดขนส่งสินค้าเพิ่มเติมนะคะ ยึงซึ่งนะคะก็ล่าสุดนะคะ การรถไฟก็ยังได้หารือกับผู้ประกอบการในส่วนของการขนส่งเกลือนะคะ เพื่อทดลองขนส่งเกลือจากจังหวัดนครราชสีมานะคะ มายังนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด ซึ่งถือว่าเป็นปีแรกของการขนส่งนี้ก็ว่าได้นะคะ คาดว่านะคะจะนะคะลงนามในปฏิญญาราวๆนะคะ ไม่ไม่อีกไม่นานนี้นะคะ ก็จะมีการลงนามร่วมกันนะคะ แล้วก็อาจจะใช้นะคะ การขนส่งสินค้าทั้งหมดประมาณ สี่แสน ตันค่ะ ท่านบอกว่านะคะ ออเดอร์นะคะ จากการขนส่งเกลือนี้ถือเป็นการขนส่งนะคะ ที่เปิดศักราชให้การรถไฟนะคะ ในธุรกิจขนส่งสินค้านะคะ ซึ่งเกลือเองเป็นสินค้าที่มีการขนส่งนะคะ ในประเทศสูงมากปีละประมาณล้านตัน โดยปริมาณการขนส่งผ่านรถไฟนะคะ ก็มีการประเมินว่า จะขยายขึ้นต่อเนื่องไปพร้อมกับการขยายรถไฟทางคู่ เพราะว่านะคะ วันนี้เราก็ต้องยอมรับด้วยว่าเรายังมีเครื่องเครื่องเรียกว่าเครื่องไม้เครื่องมือไม่พร้อมนะคะ จึงต้องเร่งพยายามหาแคร่นะคะ เข้ามาเพิ่มรองรับการขนส่งสินค้าเหล่านี้ให้มากขึ้นนะคะ และท่านก็ยังบอกอีกนะคะว่า การรถไฟยังเตรียมลงนามความร่วมมือหรือว่า เอ็ม โอ ยู นะคะ ด้านการขนส่งสินค้ากับไปรษณีย์ไทยในเร็วๆนี้ด้วย ซึ่งจะทำให้การขนส่งสินค้าประเภทนี้นะคะ มีอัตรากำไรนะคะ เบื้องต้นมากกว่าการขนส่งสินค้า และเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้การรถไฟนั้นมีรายได้เพิ่มขึ้น นอกเหนือจากรายได้จากการเดินทางของผู้โดยสารที่ปัจจุบันนั้นนะคะ ได้ประสบปัญหานะคะ หรือว่าได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดทำให้การเดินทางนั้นน้อยลงนะคะ และเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้โดยสารการรถไฟยังอยู่ระหว่างการขอรับจัดสรรงบประมาณ เพื่อพัฒนาแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้ผู้โดยสารนะคะ ต่อไปนี้สามารถเช็คอินการเดินทางหรือว่าดูเขาเรียกว่าดูตารางรถนะคะ ว่าเส้นทางไหนออกเวลาไหนมีวันไหนอะไรยังไงบ้าง โดยที่ไม่ต้องเดินทางมายังสถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ เพื่อที่จะมาสอบถาม ซึ่งก็สามารถนะคะเช็คผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ แล้วก็ยังเช็คสถานะรถไฟหรือว่าลูกค้าขนส่ง เช็คพัสดุได้ทันทีอีกด้วยนะคะ ซึ่งการรถไฟนั้นนะคะ ก็เตรียมที่จะออกแอปพลิเคชันดังกล่าวนั้นนะคะ เร็วๆนี้ซึ่งถือว่านะคะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ใช้บริการรถไฟมากขึ้นนะคะ และที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะก็เป็นเบื้องต้นนะคะของสามประเด็นหลักที่ทางผู้ว่ารถไฟคนใหม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้นะคะที่จะทำให้เกิดผลนะคะเห็นผลชัดเจนอย่างน้อยๆนะคะก็ภายในปีนี้เราอาจจะได้เห็นในเรื่องของการ เอ็ม โอ ยู ในเรื่องของการขนส่งสินค้าและอีกหนึ่งที่อยากนะคะจะให้ทุกคนได้ติดตามก็คือการรถไฟนะคะปัจจุบันได้ผันจากการเป็นรถไฟนะคะเดินทางมาเป็นรถไฟท่องเที่ยวซึ่งก็มีการจัดทริปตามเส้นทางต่างๆนะคะให้ ประชาชนนะคะที่ชื่นชอบการเดินทางด้วยรถไฟเนี่ยนะคะได้ไปสัมผัสวิวข้างทางซึ่งนะคะใครที่สนใจก็สามารถนะคะเข้าไปสอบถามหรือว่าเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ สำหรับนะคะรายการ INNNEWS เศรษฐกิจนะคะในสัปดาห์นี้ก็นำเรื่องของการรถไฟมาฝากนะคะและก็ในสัปดาห์หน้านั้นเราก็ยังมีเรื่องของระบบคมนาคมโครงข่ายต่างๆนะคะมาให้ผู้ชมได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องซึ่งก็สามารถติดตามได้ในรายการ INNNEWS เศรษฐกิจค่ะ
สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับจับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น